การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ นะคะ ท่านอาจารย์จิตวิสุทธิ์กับท่านอาจารย์อารีวรรณนะคะ ร่วมกันเขียนหนังสือบทนี้ขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือการที่เราเรียนรู้ที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอ หรือทำช่องต่างๆขึ้นของภาคเทคโน เรารู้เพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่สามารถเชื่อมโยงได้ ไม่สามารถที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จได้ เอกเคมีท่านจะทำไซโชว์นะคะ ท่านรู้แค่บางเรื่อง ท่านก็จะไม่สามารถจับประสบการณ์ที่มันเชื่อมโยงได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อชีวิตของคนเราอ่ะมันต้องมีหลายๆองค์ประกอบมาร่วมกัน การจัดการเรียนรู้อ่ะก็เลยควรจะต้องบูรณาการให้ผู้เรียนอ่ะเขารู้หลากหลายเพื่อจะได้สามารถใช้ชีวิตได้จริงนะคะ ดังนั้นการบูรณาการอ่ะ มีการเน้นว่าเอากลุ่มสาระแต่ละกลุ่มสาระมารวมกันก็ได้ หรือ การที่จะนำวิธีการสอนหลากหลายแบบมารวมกันเพื่อให้ผู้เรียนทำได้ก็ได้ นะคะ อาจารย์เลยบางทีอาจารย์ก็บัญญัติมันสั้นๆไว้ว่า ทำยังไงก็ได้อะให้ผู้เรียนอะ มีทักษะหลากหลายทักษะเพื่อจะได้แก้ปัญหาในชีวิตได้ นะคะ วันวันหนึ่งเนาะเราเจอปัญหาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ ปัญหาบางปัญหาก็ต้องใช้ทักษะหลายๆทักษะนะคะเขานิยมใช้คำว่า soft skill กับ hard skill นะคะ soft skill ก็คือความสามารถในการที่แบบว่า อารมณ์ขุ่นมัวก็สามารถปรับโหมดนะคะหรือว่าทำตัวเองให้โกรธได้ ช้าลงโกรธได้ยากขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันยั่วยุลงไปหมดเลยนะ ส่วน hard skill เป็น skill ที่เป็นแบบเหมือนบางทีก็เป็นเรื่องของทักษะการทำงานต่างๆของเทคโนโลยีนะคะตัดต่อของสารเคมีที่เวลาเราจะเอามาผสมกันด้วยอัตราส่วนโมลาโมแลลที่เราคำนวณแล้วคำนวณเล่านะคะ มาใส่นะอันนั้นคือทักษะแบบ hard skill โดยการแก้ปัญหาค่ะ การเรียน ในห้องเรียนอ่ะบางครั้งมันไม่สอดคล้องกับชีวิตจริง เด็กๆก็เลยไม่ค่อยสนใจนะคะแล้วก็ไม่สามารถนำไปใช้ ในการเรียนรู้ได้นะคะเมื่อเช้าอาจารย์นั่งแท็กซี่มาที่มหาลัยนะคะพอดีว่าต้องมาเซ็นเอกสาร ตอนนี้อยู่ห้อง 418 นะคะตึก 30มีคนแซวอยู่ว่าวันนี้เด็กเทคโนเดินกันเต็มเลยนะคะแต่ไม่จำไม่ได้ว่าปีไหน เด็กอายุแท็กซี่เขาถามอาจารย์ว่าเด็ก14ที่โอนเงินน่ะ คิดว่าเขาไม่รู้จริงไหมก็เลยบอกว่าเด็ก14อ่ะเทียบเท่ากับเด็กประมาณม.2 ค่ะรู้อยู่แล้วนะคะที่เกิดกดเงินคุณลุงหรือคุณตามาแสนกว่าบาทอะค่ะเขาบอกว่าเขากดแค่ครั้งแท็กซี่ก็เล่าให้ฟังว่าเขากดแค่ครั้งเดียวนะอาจารย์ แต่ว่าเขาไปผูกบัญชีอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็เลยแบบตัดเงินไม่ยั้งนะคะ แท็กซี่ก็โบนไปอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า พวกเนี้ยเด็กเขาไม่เรียนรู้นะคะเรื่องของความเชื่อมโยงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตระหนักหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งก็คืออาจจะต้องช่วยในการมองในเรื่องพวกนี้นะคะ ก็ต้องอธิบายกับเขาว่า ครูก็เล่นเกมเหมือนกัน อาจารย์ตัวอาจารย์เองนะ อาจารย์ก็เล่น แล้วอาจารย์ก็เคยเสียตังค์กับบัตรเครดิต พวกนี้ด้วย จะเล่นจนแบบรู้สึกว่ามันไม่ผ่านด่านนี้สักทีอาจารย์ก็เลยซื้ออุปกรณ์เสริมมาช่วย ก็ซื้อแค่2 ครั้งตลอด5-6 ปีที่เล่น นะ แล้วก็เอาบัตรเครดิตออกทุกรอบ นะไม่เหมือน Canva อันนั้น Canva ได้อาจารย์ดันไปผูกบัตรเครดิตไว้มันเลยตัดไม่ยั้งเหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นคือจะมีตังค์ของตัวเองเองแล้วก็รู้แล้วกดได้แต่นักเรียนของเราอะค่ะ นะเราต้องพยายามสอนแบบบูรณาการให้ได้ให้เขาเข้าใจเรื่องของชีวิตนะคะ มีเด็กบางคนน่ะเขากินยาลดน้ำหนักมากจนเขา ร้องไห้กับการที่เขากินซาลาเปา1 ลูก น้องน้ำหนักคือ IBM คือประมาณ17น้ำหนักไม่ถึง40นะคะ กินซาลาเปา1 ลูกร้องไห้เป็นวักเป็นเวรแต่คุณตาเขาเสีย เขาไม่ร้องไห้น้ำตาสักหยดเลยเขาบอกว่าระบบความคิดเขาอะปรวนแปรนะคะสิ่งที่แบบคนอื่นเขาร้องไห้กันกับญาติผู้ใหญ่เสียเขาไม่ร้องแต่เขานั่งเสียใจกับการที่เขากินซาลาเปาไป1 ลูก ดังนั้นคิดว่าปกตินี่ก็กิน2 ลูกอะลำบากใจเลยค่ะนะคะ นะเราก็ต้องคอยดูแลนะคะปรากฏว่า น้องก็เข้าไปรักษาตัวนะก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกคุณครูนะเราอาจจะเป็นผู้โชคดีที่มีคนมาปรึกษานะ เราก็ต้องบูรณาการความรู้ของเราให้ได้นะคะถ้าเราไม่ได้เราก็ไปหาคนอื่นมาบูกับเราแทนนะรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยต้องพยายามให้ผู้เรียนเขาเรียนรู้ไปพร้อมกัน โดยใช้ทั้งเนื้อหาสาระวิธีการในการดึงดูดใจให้ผู้เรียนเขาเรียนกับเรา ดังนั้น ไม่ว่าจะหันไปทิศทางไหนก็จะมีคำพูดเรื่องของบูรณาการเพราะมองว่ามันสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ นะคะ โดยรูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการเนี่ยมีหลากหลายแบบนะคะ อาจารย์อัดคลิปแล้ว อยู่ๆก็นั่งคิดว่าเอ๊ะตัวเองอัดคลิปหรือยัง วันนี้อาจารย์4รอบ จบรอบเราเนาะเสร็จแล้วมีรอบ 6:30 2 ทุ่มมีประชุมอีกงาน ก็เลยแบบเอ๊ะแอบไปคิดตรงนั้นนะคะฉีกออกไปก็เลยอัดหรือยังนะ <laughs> รูปแบบการเรียนการสอนทางตรงนะคะการสร้างเรื่องนะคะการเรียนรู้แบบร่วมมือกลับไปดูคลิปที่อาจารย์แจ้งนะอาจารย์ได้อธิบายเรื่องของความร่วมมือไว้แล้วรอบหนึ่งนะคะโดยอาจารย์ มีความรู้สึกว่าข้อสอบแบบบางอย่างมันเป็นการท่องจำซึ่งอาจารย์ไม่ชอบ แต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่ชอบแล้วคนเขาจะไม่ออกนะคะ อาจารย์อยากแจ้งพวกเราว่าเทคนิคง่ายๆที่อาจารย์ดูในการตัดช้อยในการเลือกข้อสอบคือการเรียนรู้แบบร่วมมือจะเป็นภาษาอังกฤษ ตัวย่อจิ๊กซอว์ก็อังกฤษก็พอเดาได้ Complex CIRC GILT พวกนี้คือการเรียนรู้แบบร่วมมือหมด ดังนั้นถ้าอยู่ในห้องสอบแล้วมีข้อสอบมา ว่าข้อใดเป็นความเรียนรู้แบบร่วมมือข้อที่1โครงงานเป็นฐาน ข้อที่2การกระบวนการวิจัย ข้อที่3 LT ข้อที่4ไม่มีข้อใดถูกต้องต้องคิดเลยว่าการที่มีมือแฮนด์ตัวเนี้ยคือภาษาอังกฤษหมดนะเราก็ตัดช้อยเอา ทำไมอาจารย์ถึงไม่ชอบอาจารย์รู้สึกว่า ทำไมชีวิตฉันต้องมาตั้งจำชื่อด้วยฉันควรจะรู้ว่ามันคือทำอะไรมากกว่าอันไหนเรียกว่าร่วมมือนะอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่ข้อสอบบางทีเขาก็ออกนะอาจารย์ก็เลยแบบต้องอธิบายพวกเราด้วยนะคะ คะแนนอาจารย์ก็อยากให้พวกเราได้เนอะ ถ้าเป็นทางตรงอะ ชีวิตมันง่ายนะ คะบอกไปเลยว่าเอ้ยมันจะยังไง คือจิตใจที่เรามาเรียนหนังสืออะเราก็ต้องการให้ตัวเราอะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าบอกมาตรงๆอะก็เป็นไงก็พร้อมจะปรับตัวนะคะอันนี้ก็คือเหมาะสมสำหรับ การเรียนการสอนที่ ไม่ต้องใช้เทคนิคมากผู้เรียนมีความรับผิดชอบพอสมควร รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรก็พร้อมจะทำให้ตัวเองสำเร็จจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบทางตรงได้ง่ายนะคะ โดยลักษณะตัวพวกนี้จะเน้นเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะคะ ทำไมอาจารย์ให้ปฏิบัติเดี๋ยวก็ให้พูดมีวันนี้ฟังอาจารย์พูดนะคะเพราะว่า พอปฏิบัติเราก็จะได้เรียนรู้ว่าจากที่เราได้ทำมันมีถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ การเรียนหนังสือเนาะสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะคือการนำวันไหนที่เรานำได้ดีหรือเด็กเขาแบบว่าพร้อมที่จะเรียนกับเราอะค่ะไม่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปอะเด็กเขาก็จะสนใจแล้วเขาก็ทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นแต่ถ้าวันไหนเขาไม่พร้อมอะ เราต้องทำให้เขาพร้อมก่อนหรือนำให้เขารู้ว่าวันเนี้ยต้องเรียนอันนี้ให้ได้นะ เขาก็จะกลับมานะคะ ถ้าทำไม่ได้คาบนั้นส่วนใหญ่จะเฟลนะ พยายามให้ชีวิตตัวเองเฟลให้น้อยที่สุดนะคะ ง่ายที่สุดคือบอกจุดประสงค์การเรียนไปเลย อย่างอาจารย์ก็บอกว่าอ๋อวันนี้2บทนะแกเหนื่อยหน่อยนะ แล้วก็บวกบทหน้าไปอีกนิดนึงเนอะเพื่อจะได้ทำนวัตกรรมในสัปดาห์มานำเสนอสัปดาห์ที่8ได้ ทุกคนก็รู้ว่าอ๋อแรกๆอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่อาจารย์ก็บรรยายกลับมาดูวิดีโอได้ แต่ไอ้อันหลังอ่ะนั้นต้องตั้งใจเพราะเดี๋ยวจะมีงาน ถ้าใครแปลอย่างนี้ได้นะ ตรงใจอาจารย์ <laughs> ไม่ได้จะบอกว่าประสบความสำเร็จอะไรอ๋อตรงใจอาจารย์นะคะ บอกเขาไปเลยว่าจะทำอะไรนะคะ เขาก็จะได้ไปแบบดูตัวเองนะ สอนยังไงให้มันชัดเจนหน่อยนึง นะหน่อยนึงก็ยังดีสำหรับคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง นะแล้วก็ถ้าอยากจะทำอาชีพนี้ต้องไปเปลี่ยนตัวเองให้พูดให้รู้เรื่อง ฝึกปฏิบัติตามแบบ ชอบสั่งงานแต่ไม่ชอบตรวจกำกับไม่น่ารักเลยนะคะ และก็สุดท้ายนะคะ ฝึกปฏิบัติอย่างอิสระตามความชอบใจของเขา เนี่ยแหละ เดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างนวัตกรรมมาให้แล้วให้พวกเราไปอิสระเลย ไปหาทำกันเอาเองนะ แล้วก็มาส่ง แต่เดี๋ยวมีเกณฑ์ให้แหมเน้นจะอิสระมากก็พอดี นะคะ คนนึงทุ่มเท อีกคนนึงไม่ได้อะไรเลย แต่อยากได้คะแนนเท่าคนทุ่มเท หน้านี้นะ เป็นหน้าที่อาจารย์รู้สึกว่าทำให้ อ่านได้ง่ายมากขึ้นนะคะ หลักการจุดประสงค์ กระบวนการคือ 5 ขั้นตอน ผลที่ผู้เรียนได้รับนะคะ เจตคติไม่ค่อยมากับการเรียนรู้แบบทางตรง นะคะ จะได้เรื่องของพุทธพิสัยกับเรื่องของทักษะที่ได้กระทำนะคะ ทำไมมันถึงได้จดจ่อ ทำไมมันถึงได้มีประโยชน์ตั้ง 80% เพราะว่าผู้เรียนรู้ว่าครูต้องการอะไร และผู้เรียนก็รู้ว่าตัวเองต้องการคะแนน ดังนั้น บางครั้งเราควรสอนแบบทางตรงไปเลยนะคะ ระยะเวลาก็สั้นด้วย ต่อมาการ